ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ถนนบุญจันทร์ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ภายใต้การบริหารงานโดย นายเฉลิมพลอ่อนละออ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน มีสกรระดับตำบลจำนวน สิบหก แห่ง และสรชตำบลเมืองเดช ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขขึ้นในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการป้องกัน เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหานักศึกษาอย่างใกล้ชิด และทั่วถึง มีกระบวนการดำเนินงาน และผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม มีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเข้าถึงสื่อลามกอนาจาร การพนัน รวมถึงการทะเลาะวิวาท สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง และนักศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีกลไกในการขับเคลื่อนการทำงานในรูปของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด ห้องเรียน โดยมีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น สิบเจ็ด ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง มาตรการด้านค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีจำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน มีการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ครบทุกคน สถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มเสพ กลุ่มค้า และได้รายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ สาม มาตรการด้านรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และปกครองอำเภอเดชอุดม และได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ทั้ง สิบหก แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชน ตำบลเมืองเดช สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีตู้เสมารักษ์ ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และได้จัดตั้งชมรมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดม มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อขับเคลื่อนการป้องกันเฝ้าระวัง และสร้างสถานศึกษาปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ได้ร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกตำบล รวมทั้งสิ้น แปดสิบสี่ หน่วยงานองค์กร สิ่งที่เราทำในวันนี้ อาจดูเหมือนเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติด แต่ทุกจุดเล็กๆนี้ หากรวมกันด้วยความตั้งใจ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเยาวชนและสังคมของเราได้
ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด